สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ใน map Blast Wars นะ ซึ่ง map นี้ก็เคยเล่นไปแล้วนิดนึง ไม่เยอะ มาเรามาลุยกันต่อ เราต้องเอาตัวรอดจากระเบิด มันคล้าย map Build to Survive the Bomb นะ ซึ่งเคยทำคลิปไปแล้ว แล้วระเบิดเกิดตรงไหนอ๋อตรงนู้น โอเค เรามีอาวุธใช่ไหม มีอันนี้ โอเค อืม วางไฟไป มันมืด โอ้ตรงนี้ด้วย โอเค เหมือนจะยิงไม่ถึง ไปข้างหน้ากันดีกว่า นี่นี่นี่ โอ้โห เดือดจัด เดือดจัด อืมหืม เฮ้ย อ๋อ ขึ้นได้ ตกใจหมด มามามา เรามาลุยเป็นแนวหน้ากัน อืม อืม ยิงไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ยิงไป ยิงไป ติดไฟทำไมกันเยอะแยะ แสบตา อือฮะ นี่ ได้เงิน ได้เงิน โอ้ นี่อะไรเนี่ย level up แล้ว เรามีของเพิ่ม อุ้ยอุ้ยมาเป็นเส้นเลยตรงนี้ อืม ยิงมันมันยิงมันมัน โอ้ย พังแล้วถอย โอ้โหยอุ้ย มาอย่างเยอะ มากันแล้ว มากันแล้ว ขึ้นไปสิ โอเค เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีคนเลยนี่หว่า เราไปอยู่ข้างหน้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ โอเค แมปอะไร อืม กว้าง โอเค เราจะสร้างตรงไหนดี หาที่ที่มันกว้างๆ เฮ้ย เออ ตรงนี้กำลังดี โอ้ยแสบตาจัดตรงนี้ แสบตาจัดเลย โอเค ตรงนี้มันต้องมีทางตรงนี้เนาะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ อุ้ยตก เฮ้ย ทำตรงนี้ไป นี่ แล้วก็จะทำเป็นระเบียงข้างบน เอาไว้ซุ่มยิง เออ ทุกคนลืมบอกนะ ปุ่มเนี้ย ไอ้ปุ่มขวาสุด ถ้าทุกคนจะมาเล่น มันคือปุ่มไอ้นี่นะ เผื่อทุกคนติดอยู่ในซอกอะไรพวกเนี้ย ลอกไม่ได้ ให้ทุกคนกดธรรมดาเลยเนี่ย เห็นไหม มันก็จะวาร์ปออก โอเค ตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาที โอเคนะ มีคนลบอะไรไม่รู้ ทำลายตรงนี้ที่ผมสร้างไปแล้ว เออ ช่างมัน เราซื้ออะไรได้ไหมเนี่ย อันนี้ซื้อได้ ซื้อไป ตอนนี้ก็มีปืนที่ดีกว่าแล้ว รอบที่สอง นี่ ปืนใหม่ มันแสบตาเนี่ย ใครวางไฟเยอะแยะเนี่ย ถามจริง เอ้ย เผื่อไม่ได้คอนเทนต์ เราต้องลงไปสู้อ่ะ นี่อย่าไปกลัว อุ้ยอุ้ย นี่สู้มันเลย สู้มันเลย อืมอืม นี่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  มาดิ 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 ตูม อืม ตูม เฮ้ย เพื่อน เพื่อน โอ้ย อุ้ย อันตราย อันตราย มา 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 อืม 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 นี่ กลัวทำไม กลัวทำไม สู้ไปเลย เฮ้ย ขึ้นก่อน เนี่ยพอเป็นด่านกว้างๆเราได้ point น้อย มันไม่เหมือนด่านที่แล้ว รู้สึกเหมือนรอบนี้จะมาดี ใช่หรือเปล่า เฮ้ย คนนั้นกำลังโดนไล่ ยิงไปเลย นี่พอยขึ้นรัวๆ เหลืออีกสองนาที นานจังเลยแบบนี้ นานมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย เออ เฮ้ย ตรงนั้นก่อกลุ่มกัน เราควรลงไปช่วยดีไหม ไม่เสี่ยง ไม่นะ เพื่อน เฮ้ย อันนี้มาไงเนี่ย ลงไปเออ แมปมันนานยังอะ กว่าจะจบ โอ้ยโอ้ยถล่มถล่ม มันถล่ม เฮ้ย ดีดออกมาทำไมเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อย่า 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 โอ้ยโอ้ยรอบนี้มันหนักจังอะ ไม่นะ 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 เฮ้ย ปืนยิงดิ ยิง โอ้ย บอมวิน ด่านนี้เป็นไงเนี่ย เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ โอเค ปล่อยให้เพื่อนสร้างไป เราจะเป็นฝ่ายสู้อย่างเดียว โอเค เราก็ได้มาช่วยคนนี้สร้างกำแพงนะ กันระเบิดตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรซื้อไหม มีชุดเกราะ โอเค เราแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว เรามีชุดเกราะ หก ห้า เฮ้ย เราอยู่บนนี้ โอเค มา มา ปืนพร้อมแล้ว ชุดเกราะก็พร้อม อืม นี่นี่ยิงไป ยิงไป ยิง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  โอ้โห เกิดเยอะจัด Level up โอเค โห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  ได้ point รัวจัด โอเค ดูฝั่งนี้กันบ้าง เกิดไหม เหมือนจะไม่เยอะ ฝั่งนี้เยอะกว่า อุ้ย มาเป็นเส้นเลยนี่ มาเป็นเส้นเลย เรียงแถวกัน โห เรามี point เท่าไหร่แล้วเนี่ย พันสี่ร้อยหกสิบหก โอ้ย ต้องขอบใจเพื่อนคนนั้นนะที่เสียสละตัวเองลงไปล่อให้ ทำให้เราได้ point เยอะขนาดนี้ แต่ว่าไปเราก็ลงไปช่วยเขาสู้ดีกว่า นี่นี่นี่เอาเงิน เอาเงิน เอาเงิน อืม อ๋อเฮ้ยเฮ้ย ถอยถอยถอย เฮ้ย ฝั่งนั้นก็เยอะ ไม่เป็นไร เราอยู่ฝั่งนี้ อืม โอ้ย ถล่ม ถล่ม ไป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  มันถล่มแล้ว ตรงนี้ขึ้นได้ เฮ้ย เร็วๆ ไป ใส่กระสุน ใส่กระสุน เอา โอเค ปลอดภัย เหลือหนึ่งนาที เหลืออีกสามสิบวิ ไป โอ้ย ถล่ม โอ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ อุตส่าห์ซื้อของมา โอเค คลิปนี้มีประมาณนี้ เอ่อ ถ้าใครจะเล่นก็เล่นได้นะ แบบไปเล่นกันเยอะๆหน่อย แมปนี้มันคนเล่นน้อยแล้วอะ เหลือห้าสิบกว่าเอง ประมาณห้าสิบ เจอกันคลิปหน้าครับ